สวัสดีครับพี่น้องยูทูบทุกท่านเนาะครับ ผมบ่าวเจอเกษตรครัวอีสานเนาะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ชมบรรยากาศตลาดนัดเนาะครับ ช่วงเช้าเนาะครับ วันพุธนะครับผม นี่เป็นวันที่ 30 เนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดนำกันเนาะครับผม ตลาดบ้าน ตลาดบ้าน โอ้ย ขายยังไงพี่น้อง พวกเรา
เอาเงินเหรียญออกมาแน่ ในกระเป๋าเงินเหรียญ 10
อิหยังวะ เอาหยังแม่
หยวกจักบาทน่ะ
10 บาท
10 บาท
งามงาม กินของอยาก 10 บาท 10 บาทครับ 10 บาท เลือกเอาครับเลย 10 บาท